ประจำตำบลทับมานะคะดิฉันขอรายงานถึงความเป็นมาของการจัดโครงการดังนี้นะคะ ศูนย์บริการความรู้ในครั้งนี้ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดโครงการศูนย์บริการถ่ายทอดประจำตำบลทับมา โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการถ่ายทอดและประชาชน
เข้มแข็ง สามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้ในครัวเรือนและชุมชนต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร
เราก็จะได้กินเห็ด สามอย่าง
พอต้องพัน มาครึ่งแบบ 3 ขีดเอาไป ห่อไปด้วยสิ
สองคนเสื้อชมพูสองคนหน้าบ้านน่ะเล่นอะไรอยู่จ้ะลูก
ใครสนใจห่อ
เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วพักเบรกกินกาแฟได้นะคะ
เจ๊ห่อป่ะเนี่ยห่อไหมคะ หยิบได้เลย นะ เนี่ยจับอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็
สั่งได้เลยค่ะกาแฟรับกาแฟถึงที่ค่ะ
เขาจะถ่ายก่อนไง ก็แจกจับเวลาให้หนูก่อนค่ะ ไอ้น่าจะสวย
สวยอยู่
มันไม่ใหญ่หรอก มันกำลังดี เพียงแต่ว่ามัน
ชอบอะไรใหญ่ๆ
ประมาณถ้า มันเสมอกันอะประมาณ30 นาที45 นาทีแล้วแต่ห่อค่ะ ยังร้อนอยู่ไง เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน เป็นไง สุกหรือยังอร่อยไหม
อร่อยไหม
มันต้องกินหมดทั้งแผงนั่นจ้ะลูก หอมเห็ด
อร่อยไหมคะ เฮ้เอาได้ยกมาเลยได้ อร่อยไหมคะ อร่อยมาก ต้องให้เย็นหน่อยยังไม่อร่อย
ต้องให้แบบนึ่งไว้ได้มาคืน
อ่ะ ตากล้อง
อร่อยมาก
อร่อยมาก สุดยอด ถ่ายคลิป 1 ชั่วโมง นะคะ การทำแหนมแต่เดี๋ยว จะบอกวิธีทำทั้งหมดเลยมากนะคะ ช่วยกันฉีกก่อนแล้วเดี๋ยวเรานึ่งนะคะใครจะหั่นเราแบ่งหน้าที่กันไม่ต้องฉีกทุกคน
ประเภทชอบซูมใช่ไหมเนี่ย เหมือนพี่โชคแซว
นี่เราหมักมาแล้ว 3 ชั่วโมงแต่จริงๆว่าอย่าต่ำกว่า1 ชั่วโมง อาจารย์สอนมาไกล เราใส่กระเทียมเจียวเอ้ยกระเทียมจีน จะได้ เดี๋ยว อาจารย์ เลยเหรอไม่ต้องยิบแล้วเดี๋ยวผสม